การประปาส่วนภูมิภาค บริการถูกใจ ยืนหยัดในคุณภาพ
จากก้าวแรกของการประปาส่วนภูมิภาค จวบจนวันนี้การประปาส่วนภูมิภาคก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อพัฒนาการให้บริการที่ใส่ใจส่งถึงทุกครัวเรือน เพราะตระหนักเสมอว่าน้ำประปาคุณภาพคือรากฐานของคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่ยั่งยืน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม ตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่เจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลพนมสารคาม อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ให้บริการน้ำประปาในพื้นที่อำเภอพนมสารคาม อำเภอสนามชัยเขต อำเภอท่าตะเกียบ อำเภอราชสารบางส่วน อำเภอแปลงยาวบางส่วนในจังหวัดฉะเชิงเทรา และอำเภอศรีมโหสถ ในจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันมีผู้ใช้น้ำจำนวน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้า ราย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่มีหยุดพักกลางวัน ลูกค้าสามารถเดินทางมายังสถานที่ให้บริการได้อย่างสะดวก ทั้งรถส่วนตัว และขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย มีป้ายบอกทิศทางการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน สถานที่ให้บริการได้ออกแบบการเข้าถึง โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ พร้อมทั้งออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวก ทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบผู้ประสานงาน โดยจัดให้มีป้ายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ติดไว้ในจุดที่เห็นได้อย่างชัดเจน และมีจุดประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการออกแบบพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และเคลื่อนไหวร่างกาย และจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการติดแถบและป้ายแจ้งเตือนเพื่อให้ระวัง และเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีระบบคิวเพื่อให้ผู้บริการเข้าถึงการใช้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า มีเก้าอี้นั่งรอ มีจุดบริการน้ำดื่ม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไว้ในบริเวณสำนักงาน มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม นอกจากนั้นด้านหน้าสำนักงานได้จัดที่นั่งพักคอย โดยจัดภูมิทัศน์ให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น ร่มรื่นและเป็นธรรมชาติ เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของพนักงานและผู้มารับบริการ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ประกอบด้วย ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ รวมถึงราวกันตก มีการจัดการลดและแยกขยะมูลฝอย ภายในหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำหลัก สาม อาร์ มาใช้ คือ Reduce Reuse Recycle มีป้ายแสดงประเภทของขยะที่ถังขยะอย่างชัดเจน สามารถให้ผู้มาใช้บริการสามารถทิ้งขยะได้อย่างถูกต้อง ภายในหน่วยงานมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ เพื่อเป็นการจัดการขยะอย่างยั่งยืน มีกิจกรรมเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้ว ส่งเสริมการใช้ถุงผ้า มีกิจกรรมโครงการปฏิทินเก่าให้เรานะ เพื่อส่งต่อให้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย มีการดำเนินการตามแนวคิดเรื่องความเป็นกลางของคาร์บอน เช่น ใช้การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ที่ตู้ส่งสัญญาณระยะไกล ดี เอ็ม เอ เพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณการใช้ไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วยส่งเสริมเรื่องพลังงานสะอาด และการนำทรัพยากรธรรมชาติกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างยั่งยืน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ โดยเน้นให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสบายสูงสุด ซึ่งได้จัดให้มีการให้บริการแบบ One Stop Service ในการให้บริการทุกประเภท บริการครบจบในจุดเดียว มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับพนักงานที่ครอบคลุม เพื่อให้พนักงานปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ตามลำดับขั้นตอนต่างๆในคู่มือ โดยจะจัดรวบรวมเอกสารจัดเก็บไว้ใน Google Drive สร้างเป็น คิว อาร์ Code บันทึกโน้ตไว้ในกลุ่ม ไลน์ เพื่อให้พนักงานสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และมีการปรับปรุงคู่มือให้เป็นปัจจุบัน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เพื่อความสะดวก รวดเร็วเข้าถึงง่าย ใช้งานได้ทุกพื้นที่ เช่น การขอใช้น้ำประปาออนไลน์ การขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปา การขอรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ การลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ การบริการแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Lite จบครบ เรื่องประปาในแอปเดียว มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม มีการพัฒนาช่องทางการให้บริการให้คำปรึกษา รวมถึงช่องทางร้องเรียนต่างๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ โดยมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน แปด ช่องทางหลัก มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ พร้อมทั้งจัดให้มีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีจิตบริการ โดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าฝึกอบรมทักษะ การให้บริการและการสื่อสารในหลักสูตรต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยกับพนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญความชำนาญในการทำงานสู่ความเป็นมืออาชีพ นอกจากนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม ได้มีการนำนวัตกรรม ระบบระบายตะกอนในเส้นท่ออัตโนมัติมาใช้ เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำที่สะอาดยิ่งขึ้น ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า ลดปัญหาคุณภาพน้ำ สร้างความมั่นใจในคุณภาพน้ำและการให้บริการ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม มีการสำรวจความต้องการและความพึงพอใจในการเข้ารับบริการ โดยกลุ่มตัวอย่างมีความหลากหลายครอบคลุม และเพียงพอกับการเป็นตัวแทนกลุ่มประชากร โดยจ้างสำนักงานศูนย์วิจัย และให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สำรวจความพึงพอใจของลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเด็นต่างๆ ทั้งด้านผลิตภัณฑ์และการให้บริการ รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC มีการจัดเก็บข้อมูลจากกลุ่มลูกค้าตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ร้อย ตัวอย่าง โดยจำแนกเป็นลูกค้าประเภทที่ หนึ่ง จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด ตัวอย่าง ลูกค้าประเภทที่ สอง จำนวน แปดสิบสอง ตัวอย่าง ลูกค้าประเภทที่ สาม จำนวน ยี่สิบ ตัวอย่าง กำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่าง ด้วยวิธีการคำนวณตัวอย่างจากสูตร ทาโร่ ยามาเนะที่ระดับความคลาดเคลื่อน บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม ได้รับผลสำรวจความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ที่ สี่จุดหกห้าห้า คะแนนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม มุ่งเน้นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและลูกค้าในการทำธุรกรรมต่างๆ โดยไม่ต้องเดินทางมาสำนักงาน ด้วยการประชาสัมพันธ์บริการด้านต่างๆ ให้ลูกค้ารับทราบอย่างต่อเนื่อง จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าลูกค้าชำระค่าน้ำประปาผ่านช่องทางออนไลน์ PWA Always On อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ของการทำธุรกรรมชำระค่าน้ำทั้งหมด และมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเห็นได้ชัดเจน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคาม ยังคงมุ่งมั่นพัฒนางานด้านบริการ ด้านระบบผลิต และระบบจ่ายน้ำประปา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอและต่อเนื่อง ควบคู่กับการให้บริการ ที่สะดวกรวดเร็ว และได้มาตรฐาน ตามหลักเกณฑ์ของศูนย์ราชการสะดวก GECC และภายใต้วิสัยทัศน์ของการประปาส่วนภูมิภาค มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา
มและร่วมแรงก้าวไป กอดคอไว้และตั้งใจทำดี พวกเราพร้อม